หลังจากต้องลุ้นอยู่นานเรื่องปั๊มทายาทของมิว นิษฐากับสามีไฮโซเซน ล่าสุดมิว นิษฐาได้โพสต์ไอจีข้อความว่า ดูกันยังคะ Happy Mew อี พี หนึ่ง ยังไงทำไมต้องลุ้นกันขนาดนี้ Happy Mew Season สอง พร้อมกับคลิปวิดีโอหลังทดสอบที่ตั้งครรภ์กระทั่งพบว่ามีขีดขึ้นสองขีดทำให้มิวและไฮโซเซนดีใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในคลิปยังโชว์ภาพอัลตราซาวด์ของมิวซึ่งพบว่ากำลังตั้งครรภ์ทำให้กลายเป็นข่าวดีว่าทั้งคู่กำลังจะมีทายาทแล้ว หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก รวมทั้งมิ้นท์ชาลิดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ากรี๊ดกรี๊ดน้องมาแล้ว ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ไอ้ ใช่ใช่เหรอ สองขีดนะอย่างเงี้ย
เร็วอะไรขนาดนั้น
ทำไมลองแค่ครั้งเดียวมันมาแล้วเนี่ย
ของมันดีจริง
ตอนคุณหมอสแกนเข้าไปมันเห็น ถุงถุงหนึ่งที่ ลูก
แล้วมีตัวอ่อนอยู่ข้างใน
ตัวอ่อนอยู่ข้างใน ผมก็ถามหมอแล้วหมอเขาก็เงียบ เริ่มเริ่มรู้สึกใจเสียนิดนึงแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
ซึ่งก็วันนี้ไม่เจอ
ไม่คิดว่า จะเป็นแบบนี้ได้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ